ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา สวนยายสินมีรถไถนา
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ ยายศิลป์สิพามาพบกับเกษตรอ้อยเงาะแอะแงะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดนเนาะค่ะเนาะ อ้อยเงาะแอะแงะอีหลีเด้ บักขี้เคียมีสองต้น บักพริกบ่ได้ปลูก
บักพริกเจ้าคือบ่เป็นแถวยาย
บักพุก <laughs> บักพริกบ่ได้ปลูกแม่ล่ะ โอ้ยมื้อนี้ลูกสาวหล่าพะยายสวัสดิ์มาเนาะ เอาเลยเห็นบักพริกแม่บักพริกอีแม่คือเป็นจังซี่พะนะ คือบ่เป็นต้นพะนะ
บักพริกเจ้าคือบ่เป็นแถวเป็นแนวเป็นต้นเป็นหยัง
บ่เป็นแถวเป็นแนวแม่ล่ะบัก
คือเป็นจังซี่มั่วซั่ว
บักพริกแม่บาน
โอ้โห
บักพริกหวานบักพริกบ่ได้ปลูกแหม
อ๋ออันนี้เป็นต้นกล้า
ต้นกล้า
ก็เลยบ่มีเวลามาช่ำหรือจังได
บ่แม่นฝนมันตกแห้งปีเนี่ย
อืม
แม่บ้านตั้งแต่ ที่แรกแต่โดนๆพว
ไปดูดู
ว่านตั้งแต่หน้าฝนเพราะว่าสิปลูกใส่ตอนหน้าฝน บัดนี้ ฝนมันตกบ่เซาจักเที่ยหลาย
อืม
ฝนตกบ่เซาจักเที่ยหลายบัดนี้แม่ก็เลยบ่ได้ปลูก โอ้ย ลูกสาวหลาเพิ่นมาเห็น
เจ้าเก็บมาได้จักรอบแล้วนี่
เก็บสองสามรอบแล้ว
เออ
มันสิได้
บ่มีเพียมีหยังเลยเนาะ
เป็นสองสามโลอยู่เด้อ
เออ
แม่แม่บ่ได้ปลูก เพราะว่าอันฝนมันตกบ่เซาเนาะบ่รู้สิปลูกไสก็เลยว่ามันตกแล้วโลกตายหมดแล้ว
มันบ่มีเพียเลยแหม
ว่ามันว่ามันมัน
ดกดกแต่มันแต่มัน
ว่ามันตกแล้วโลกตายหมดแล้วบัดนี้
เพียก็บ่มีบ่มีอิหยังแม่งเลย
ก็เลยบ่ปลูก ก็เลยปล่อยถิ่มไว้ เอาพอเบิดฝนแล้วดินกาม มันเขียวกลับขึ้นมาบัดนี้เป็นดอกพะยอพะแงะ
มันบ่มีแมงเลยแหมอีดิ
บัดนี้ เอา
ดกกระดก
มันเป็นแต่เป็นหน่วยอยู่เป็นแต่ได้กินอยู่ตัวมันอะไรหดน้ำไว้มันงามบัดนี้
อือดกคักว่ะ
บัดนี้สุกแดงเกี้ยงเครื่องเนาะมื้อนั้นเก็บได้ยังเป็นเต็มโคบาดมาจังได๋ละบาดนี่วะ มาจังได๋เนาะนี่บักพริกนี่เลยว่าสิ หน่วยงามๆบ่ได้ฉีดยาบ่ได้ใส่ฝุ่น <laughs> ตามมีตามเกิด
ถ้าปลูกอัน
เกษตรอ้อยย้อยแง่คือมันปลูกนี่คือสิได้คักอยู่
ถ้าปลูกขายก็สิเป็นแนวอื่นได้มั้ยเนี่ย
ปลูกขายวันสิห่วงสิหยังได้บ่เนี่ยว่าติ
อืม สิเป็นแนวไหมถ้าปลูกขาย ถ้าปลูกถิ่มปลูกเสียเป็นสิแหละ
ติ ต้องปลูกถิ่มปลูกเสียแบบนี้ติ
ไปพุ่นน่ะไปเบื้องต้นเดียวพุ่นน่ะดกผักคักพุ่นน่ะยางเขาเบิ่งพุ่นน่ะ
โอ้ต้นนั้นต้นนั้นยายสินดกหญ้าอยู่นี่ล่ะดกหญ้าออกบัดนี้มันเลยติดขึ้นน้ำเนาะ เลยติดขึ้นน้ำ
ถ้าท่านผู้ชมไปเบิ่งอัน ดกดกพุ่นไปต้นเดียว
<laughs> บัดนี้ก็เลยบ่ได้ตั้งใจปลูก
มันวะ มันมันดก
มันเก็บติละ
มันมันแดงงาม
มันแดงแบบบ่ได้เป็นเพียว่าติ
เนี่ย
เดี๋ยวดูหอบขึ้นเบิ่งดูมันงามส่ำใดนั่น
ผมก็เก็บ
มันก็เก็บติ เออเนาะเบิ่งแหน่
นะ
มันก็แดงจึ่งครึ่งเนาะ
งามงาม ไปจะตากแห้งตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ดดีนะ
เออ นั่นล่ะ
เผ็ดบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อบัดกลับเมียแม่สิเอาให้อยู่แม่ แม่ได้หลายแล้ว
เผ็ดบ่
บ่บ่เผ็ดพอดี กินเล่นได้อยู่
อุ้ย
เดี๋ยวสิพาต้นพาไปเบิ่งต้นปลูก <laughs>
ต้นปลูกไม่ต้นเดียว
ยายสินมันติดหญ้าขึ้นดกหญ้า หอมก็งามอยู่หั่นนี่ หอมก็สวงลวงอยู่ดอกหอมลูกสาวหลาเพิ่นนั่นล่ะเอามาให้หัวมัน
พันจากน่าน
เอามาจากน่านพะนะ